ไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไร ยุคไหน สมัยใด การ์ตูนก็ถือเป็นสิ่งที่ทรงอิทธิพล และมีบทบาทกับเด็กๆเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านของการศึกษาและความบันเทิง เหล่าเยาวชนในเกาหลีเหนือทั้งหลายก็เช่นกัน พวกเขาจะได้เสพสื่อความบันเทิงที่ว่าจากแหล่งต่างๆ ที่มีอยู่ในประเทศของตัวเองเท่านั้น ซึ่งมีบางเรื่องและเนื้อหาบางอย่าง ที่เหมือนจะเนียนแอบแฝงอะไรเข้าไป แบบที่การ์ตูนเด็กทั่วๆไปเขาไม่ทำกัน วิดีโอตัวนี้เราจึงขอยกตัวอย่างการ์ตูนเด็กสุดพิลึกจากประเทศเกาหลีเหนือ ในการ์ตูนเกาหลีเหนือเรื่องหนึ่ง กับชื่อตอนที่แปลเป็นภาษาไทยว่า ดินสอกระสุนปืนใหญ่ เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ชื่อซิลพิว เรื่องเปิดฉากแรกขึ้นมาพร้อมกับเด็กผู้ชาย และเจ้ากระต่ายตัวน้อยที่กระโดดไปมาอย่างสนุกสนานในป่าใหญ่ เด็กหนุ่มคนนั้นวิ่งไล่จับกระต่ายก่อนที่ฉากจะตัดไปที่ห้องของซิลพิวที่โต๊ะทำงาน เขาตั้งใจจะทำการบ้านที่เกี่ยวข้องกับการใช้ไม้โปรเทคเตอร์ในการวัดมุมองศาต่างๆ แต่เขากลับวาดหมวกของทหารอเมริกันขึ้นมา ก่อนที่จะเผลอหลับไป ในความฝันของซิลพิว เขามองเห็นกองทัพของสหรัฐที่กำลังจะเข้ามาโจมตี เขาและเพื่อนๆ จึงพยายามจะต่อต้านทหารสหรัฐ โดยการยิงจรวดที่พวกเขาทำขึ้นมาจากดินสอ แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะกองทัพของสหรัฐได้ เนื่องจากไม่สามารถตั้งมุมยิงได้อย่างถูกต้อง และไม่รู้วิธีใช้ไม้โปรเทคเตอร์นั่นเอง จนในที่สุดซิลพิวก็ตื่นขึ้น และจึงตระหนักขึ้นได้ว่าจำเป็นต้องเรียนให้หนักขึ้นในชั้นเรียน และตั้งใจฟังที่ครูสอน เพื่อโตไปจะได้กลายเป็นทหารที่ดีได้ ก่อนที่เขาจะสามารถเรียนรู้วิธีการใช้ไม้โปรเทคเตอร์ได้อย่างถูกต้อง โดยในการ์ตูนจะสอนถึงขั้นตอนการใช้ไม้โปรเทคเตอร์อีกด้วย ผมจึงขอสรุปข้อคิดจากการ์ตูนเรื่องนี้ได้ประมาณว่า อย่าละเลยการศึกษา เพราะวันหนึ่งคุณอาจต้องกำจัดชาวอเมริกันด้วยรูปทรงเรขาคณิต VeggieTales เวอร์ชันเกาหลีเหนือ หากใครยังไม่ทราบ VeggieTales เป็นการ์ตูนสัญชาติอเมริกัน โดยมีเหล่าพืชผัก ผลไม้ต่างๆ เป็นตัวเอกในการดำเนินเรื่อง เพื่อนำพาคุณธรรมตามหลักศาสนาคริสต์ ซึ่งในเกาหลีเหนือนั้นก็มีการ์ตูนที่มีพืชผักและผลไม้เป็นตัวเอกเหมือนกัน แต่กลับกล่าวอ้างถึงศิลปะการต่อสู้มากกว่า น่าเสียดายที่วิดีโอการ์ตูนเรื่องนี้ถูกลบไปแล้วบน YouTube จึงไม่สามารถหาดูได้ แต่ผมจะขอเล่าคร่าวๆให้ฟังก่อนละกัน เนื้อเรื่องจะกล่าวถึงเหล่าข้าวโพดที่ปั่นจักรยาน ไปแวะดูขบวนพาเหรดก่อนจะมุ่งหน้าไปตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูกในท้องถิ่น ที่นั่น พวกเขาจะพบกับมันฝรั่ง ซึ่งเปรียบเสมือนกับทหาร ในโลกของพวกพืชผักนี้ ทุกอย่างดูสงบสุขดี แต่ทว่ามีปัญหากำลังเกิดขึ้นที่ชั้นใต้ดิน เพราะมีพวกฝุ่นละออง และเชื้อโรคต่างๆ วางแผนจะขึ้นมาโจมตีด้านบนที่เหล่าพืชผักอาศัยอยู่ เมื่อพวกเขาขึ้นมา เหล่ามันฝรั่ง ซึ่งเป็นทหารจึงทำการต่อสู้ และได้รับชัยชนะไป จึงได้มีการจัดการเฉลิมฉลองสำหรับชัยชนะ มีการร้องเพลงเต้นรำ ก่อนที่ภาพจะแสดงถึงตอนที่พวกมันฝรั่งถูกเก็บเกี่ยว เพื่อนำไปเป็นอาหารอย่างมีความสุข และถ้าจะให้ตีความจากการ์ตูนเรื่องนี้ จึงสรุปได้ว่าถ้าคุณทำงานหนัก และต่อสู้อย่างมีความกล้า วันหนึ่งคุณจึงคู่ควรกับการเสียสละชีวิตตัวเองให้กับประเทศชาติ จากที่พูดไปก่อนหน้า ก็คงพอเดาได้แล้วว่าเหล่าร้ายขาประจำในสื่อของเกาหลีเหนือ ก็คงหนีไม่พ้นอเมริกาเป็นแน่แท้ ซึ่งแผนชั่วของอเมริกาคราวนี้นั้น คือปล่อยกระป๋องที่เต็มไปด้วยแมลงที่ถูกฝึกมาอย่างดีให้กระจายโรค และความอดอยากไปสู่ชาวเกาหลีเหนือ ขณะที่คนขับเครื่องบินชาวอเมริกันกำลังฝันหวานถึงความมั่งคั่ง ที่จะได้รับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจปล่อยระเบิดที่เต็มไปด้วยกระป๋องแมลงนี้ แต่ทว่าเครื่องบินของเขาเกิดขัดข้องและร่วงลงมา ส่วนพวกแมลงที่ถูกปล่อยลงมาก่อนหน้านี้ก็เริ่มออกอาละวาด แต่ก็ต้องพบกับเซอร์ไพรส์ที่เกาหลีเหนือเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีของพวกแมลงมาโดยตลอด กองกำลังป้องกันฝั่งเกาหลีเหนือ ที่มีลักษณะคล้ายกับหุ่นยนต์ เริ่มใช้ปืนแก๊สจัดการกับพวกแมลงได้ภายในไม่กี่นาที ส่วนนักบินชาวอเมริกันที่รอดตายจากเครื่องบินตก ก็ฟื้นขึ้นมา และติดเชื้อโรคจากแมลงของตัวเองตายอย่างทรมานและเจ็บปวด ความสำคัญของการเกษตร และการปกป้องบ้านเกิดเมืองนอน จากการบุกรุกเป็นรูปแบบของพล็อตเรื่องที่พบได้บ่อยๆในการ์ตูนของเกาหลีเหนือ ซึ่งแน่นอนว่า เมื่อประเทศของคุณโดดเดี่ยว และอยู่ในภาวะขาดแคลนอย่างต่อเนื่อง ความต้องการที่จะรักษาดินแดนของคุณให้ปลอดภัยจากศัตรูพืชและปรสิตจึงเป็นสิ่งสำคัญและสบายใจได้ เพราะเกาหลีเหนือมีกบฮีโร่ที่สวมชุดสีแดงน่ารัก ที่มาคู่กับปืนกระบอกโตที่สามารถยิงได้ทั้งเลเซอร์และลูกดอก เมื่อเปิดฉากแรกมา เราจะเห็นเจ้ากบตัวนี้กำลังจะออกมาจัดการกับเหล่าแมลงที่ออกมากินพืชของเขา แต่พวกแมลงก็มาพร้อมกับแผนเจ้าเล่ห์ทำให้กบพลาดท่า แต่ก็ยังสามารถกลับมาสู้ต่อได้ พวกแมลงตกใจจึงพยายามจะหนี แต่ก็ต้องโดนเจ้ากบฆ่าทิ้งแบบไร้ความปราณี ใช่ครับ ผมหมายถึงฆ่าแบบยิงจากข้างหลังทะลุหัวหลุดเลยทีเดียว ข้อคิดที่ได้จากการ์ตูนเรื่องนี้จึงสรุปได้ว่าพืชจะไม่ปลอดภัย จนกว่าทุกคนจะตายอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างการ์ตูนจากประเทศเกาหลีเหนือ ที่ผมได้ดูไป แล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆชอบกลเว้ย จึงได้นำมาเล่าให้ทุกคนฟัง ยังไงก็เจอกันวิดีโอตัวต่อไป